ปีมะโรง งูใหญ่ หนุ่มสาวชาวงูใหญ่มักมีนิยายอมตะเกิดขึ้นในชีวิตอยู่เสมอเพราะคนเกิดปีนี้จะให้ความสำคัญกับเรื่องความรักยกย่องบูชาเหนือสิ่งอื่นใดในการที่จะหาหรือเลือกคนรักสักคนเขาและเธอที่เกิดปีมะโรงจะไม่สนใจในฐานะหรือชาติตระกูลมาประกอบในการตัดสินใจถ้าพอใจเสียอย่างยังไงก็ได้นะพวกเขามีความโรแมนติกไม่เบาเชียวแหละหนุ่มสาวชาวงูใหญ่มีอารมณ์รักอยู่ในขั้นที่ใช้ได้ แต่เป็นประเภทที่อ่อนหวานนุ่มนวลซะมากกว่าคนเกิดปีนี้ถ้าเจ้าชู้ก็เป็นแบบเจ้าชู้เงียบแต่ไม่สำส่อนสามารถยับยั้งชั่งใจได้ดีสาวชาวงูใหญ่อาจจะเลือกผู้ชายที่ขี้เหร่ที่สุดมาเป็นแฟนทั้งๆที่มีคนมาจีบจนหัวบันไดไม่แห้งเรียกว่ามีอะไรแปลกๆให้เซอร์ไพรส์อยู่เสมอเช่นเดียวกับหนุ่มชาวงูใหญ่ที่อาจเลือกสาวที่ใครๆต้องเบือนหน้ามาเป็นแฟนซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกและพฤติกรรมของเขาสามารถครองความรักได้นานเลยทีเดียวเวลาที่ชาวงูใหญ่รักใครมักคอยห่วงหาอาทรคอยดูแลเอาใจใส่คนรักเหมือนไข่ในหินประเภทจงอางหวงไข่เลยแหละ